สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Go with me by Aaron นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> น้องเบนนะฮะเชฟของเราในวันนี้นะฮะตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูบนโต๊ะนะฮะว่ามีอะไรบ้าง
能展示出来。
อย่างแรกนะครับ มีเบียร์ฮะฮาบินเบียร์ อย่างที่สองเป็นเป๋าฮื้อแล้วก็ปูผัดนะฮะคล้ายๆปูผัดผงกะหรี่ครับ
我从家乡一路走到这么大的一个舞台来唱歌，我希望这一次
อันที่สามเป็นข้าวเหนียวเอ่อ
能够真正展示自己，
คล้ายๆข้าวต้มมัดนะครับแล้วก็มีไข่หงส์ไข่ห่านไข่เหี้ยอะไรไม่รู้นะฮะ
用我的歌声征服所有人。我只想把握好每一次机会，
แล้วก็มีปูนะฮะ
我不会放弃。
แล้วก็เอ้ยมีกุ้งครับพูดผิดแล้วก็มีน้ำจิ้มนะฮะแล้วก็มีไวน์นะครับ
I'm the most handsome chef in China. Please welcome to China. I will cook food for all of you guys in every country.
โอเค ทุกคนครับ และตอนนี้เราก็ดินเนอร์นะฮะ พร้อมกับดู The Voice China นะครับผม <laughs> ตอนนี้เป็นซีซั่นสองนะฮะ ก็กำลังดูอยู่นะฮะ สนุกเสียงดีใช้ได้เลยครับคุณผู้ชม แค่แค่นี้ มื้อนี้นะฮะอาหารของเราบรรยากาศสุดยอดนะฮะ ขออนุญาตทานนะครับ